อยู่จากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะวันนี้ก็จะมาทดลองนะ น้ำหวานเข้มข้นของ legend นะ ที่เป็นกลิ่นองุ่นนะ จะเอามาลองราดอยู่ลงบนเค้กนะสำหรับในการเอามาทำกับขนมนะ ก็ต้องเป็นโซนของผลไม้นะ เป็นรสผลไม้แนวรสผลไม้นะมันถึงจะเข้ากันนะ ซึ่งวันนี้นะยูจะทดลองนะเอาน้ำหวานเข้มข้นนะกลิ่นองุ่นนะมาราดผสมกันกับชีสเค้กของรสส้มนะ เพราะว่ารสส้มรสองุ่นเนี่ยจะเป็นแนวเอ่อเป็นขนมแนว รสผลไม้นะ ในการใช้น้ำหวานองุ่นนะ เข้มข้นนะราดลงไปแล้วก็ลองกินดูกันกับ รสหวานของชีสเค้กที่เป็นรสส้มนะ แล้วก็อันนี้นะทุกคนผสมกับน้ำเปล่านะ แล้วก็ใส่กับน้ำแข็งนะ แล้วกินคู่กันกับเค้กมันเข้ากันมากเลยนะ ก็สามารถที่จะกินทั้งแบบเป็นขนมนะ แล้วก็เป็นน้ำหวานนะ ใส่ผสมกับน้ำเปล่าปุ๊บ โอ้โห เราก็ได้เครื่องดื่มชนิดใหม่ขึ้นมาเลยนะ กินคู่กันกับเค้กนะ หรือสามารถที่จะเอาไปราดบนขนมเค้กแต่งหน้าเค้กหรือแต่งหน้าขนมได้เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งใสนะ ในช่วงหน้าร้อนนะ ถ้าทำน้ำแข็งใสแล้วก็เอาน้ำองุ่นราดบนน้ำแข็งใสแล้วก็ราดนมนะก็อร่อยนะ หรือจะเอาไปผสมกับผงวุ้นนะทำเป็นขนมวุ้นก็สามารถเอาไปทำได้นะ ก็แนะนำเลยนะสำหรับน้ำหวานเข้มข้น legend นะ น้ำหวานชนิดกลิ่นองุ่นนะมีหลายรสอยู่นะ แต่ว่าก็อันนี้คือจะเป็นองุ่นแล้วก็มีสตรอเบอรี่ด้วยนะ